ขอสวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับผมหกนาฬิกาสี่สิบนาทีไคริวมาเกิดอีกแล้วครับผม ก็เลยขออนุญาตนะครับใช้บัตรฟรีนะครับในการตีก่อนนะครับวันนี้ มาดูกันครับว่า จะได้ไคริว ไอ วี ร้อยหรือเปล่า <laughs> เอาละครับวันนี้จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆรับชมนะครับว่าถ้าใช้ธาตุ น้ำแข็งทั้งหมดนี่นะครับไคริวตัวนี้เอ้ยจะเป็นอย่างไรบ้างอยู่ดีๆเดินออกไปนอกยิมเฉยเลยครับ โอ้โหเอาละครับเดี๋ยวผมขอออกก่อนนะแป๊บหนึ่งผมกลัวว่าผมจะ ไปใช้บัตรสีส้มหรือเปล่านะ ไปใช้บัตรสีส้มหรือว่าไปใช้บัตรสีไอ้นี่กันแน่นะครับผม โอ้โหวิ่งไปหา วิ่งไปหา <laughs> วิ่งไปหาลาปาสเฉยเลยครับโอ้ถ้างั้นผมเปลี่ยนนะ ผมเปลี่ยนเป็น ตีลาปาส ไอ ดี เดียวแล้วกันนะมาดูซิว่าผมจะรอดหรือเปล่านะเพื่อนๆมาครับมีบัตรฟรีอยู่จัดไปครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน ก็จริงนะครับดูน้อยนะครับแต่ว่าอาจจะไม่รอดนะครับโอ้โหแต่ว่าเขาใช้เนี่ยนะครับเป็นพืชครับ จัดพืชมาให้แสดงว่าเจ้าลาปาสตัวนี้ครับน่าจะมี skill เป็น อ่า Water Gun หรือเปล่านะครับกับ Hydro Pump นะครับ Hydro Pump แน่เลยนะเอาละครับมาดูเซตแรกก่อนนะครับเซตที่เป็นพืชทั้งหมดนะครับโดยมีโรสเลสนะครับทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันนะครับแล้วก็มีบานะนะครับรวมถึง อ่าลิเฟียใช่ไหมอ่านะครับผม เจ้า อีวุยนะครับธาตุพืชนั่นเองนะครับลิเฟียนะครับน่าจะเป็นตัวนี้นะถ้าจำชื่อไม่ผิดนะครับผมดูซิว่า ลาปัสตัวนี้นะครับจะรอดเนื้อมือของเราไปได้หรือเปล่าหรือเราจะไม่รอดครับ <laughs> ไปดูกันครับเดี๋ยวย่อคลิปไปให้สั้นๆที่สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่กันเลยดีกว่าครับไปครับ โอ้โหย่อนานไปหน่อยครับขออภัยครับมาครับ ลาปัสครับกับเซต พืชทั้งหมดเลยนะครับวันนี้มาดูนะครับว่าเจ้าโรสเลสนี่ครับจะสำแดงเดชได้อีกหรือเปล่านะครับ โอ้โหดูจากการตีธรรมดาแล้วนะครับได้เรื่องอยู่นะครับ ไอ ดี เดียวน่าจะเอาอยู่ครับเวลามีทั้งหมดตอนนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าวินาทีโดยประมาณนะครับผมอุ้ยตีแรงนะครับเจ้าโรสเลสนะครับเป็นเซตที่เขาจัดมาให้นะครับตอนแรกผมเกือบจะใช้ท่าไฟอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่า รอบนี้เขาจัดเป็นอ่าพืชมาพืชนะครับไม่ใช่พืชนะ <laughs> พืชมาทั้งหมดเลยนะครับผมโอ้โหก็อุ้ยค่อนข้างจะแรงครับลาปาสตัวนี้ครับเป็น Hydro Pump จริงๆด้วยนะครับ น่าจะใช่นะเดี๋ยวดูกันนะครับว่าขึ้นหน้าจอว่าอะไรนะครับแต่ว่า skill ที่เนี่ยครับลาปาสใช้ Hydro Pump จริงๆครับ skill ที่เจ้าโรสเลสนะครับ ซัดเข้าไปเนี่ยนะครับก็ได้ super effective นะได้ผลดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับผมก็โอเคเลยนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับลาปัสนะครับหนึ่งหนึ่งกันนะสบายมากนะครับ <laughs> ดวลกันตัวต่อตัวเลยนะครับรอบนี้ ไอ ดี เดียวนะ โอ้โหอยู่ดีๆ วิ่งไปหาลาปัสเฉยเลยครับกำลังจะตีไคริวนะ ก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าหากว่า <laughs> เปิดคลิปมาอีกแบบนะครับจบอีกแบบนะครับแน่นอนครับเจ้าลาปาสตัวนี้สบายๆไม่น่ามีปัญหาครับเหลือเวลาอีกหนึ่งร้อยวินาทีครับตายไปอีกแล้วครับหนึ่งตัว <laughs> โรสเลสตายไปอีกแล้วครับ โอ้โหมาดูท่าปมหญ้ากันดีกว่าครับอุ้ยแรงครับแรงแล้วเร็วครับอุ้ยขึ้นรัวๆเลยครับท่าชาร์จ ท่าชาร์จปมหญ้าแรงมากครับเร็วรัวด้วยครับโอ้โห นี่ครับแล้วตัวของเจ้าโรสเลสเนี่ยนะครับอึดพอสมควรเลยครับโอ้ตัวนี้ไป เจอที่ไหนมาครับเนี่ย แล้วถ้าไม้ตายชาร์จรัวๆเลยนะครับขออภัยหากมีเสียงกดที่หน้าจอนะครับผมก็กำลังเกร็งเลยครับตอนนี้ <laughs> โรเลสตัวที่สามครับเจอกับลาปาสครับโอ้โหย้ำนะครับตัวนี้เป็น Hydro Pump นะครับเจ้าลาปาสตัวนี้นะถ้าเจอ skill อ่าที่เป็นน้ำแข็งนะครับ อ่าเจอ Blizzard อะไรนี่อาจจะไม่รอดนะผมว่านะครับผม ก็เรียบร้อยไปครับลาปาสวันนี้ครับ จะหนึ่งหนึ่งกับไคริวสักหน่อยครับมาได้หนึ่งหนึ่งกับลาปาสแทนครับ <laughs> มาลุ้นกันดีกว่าครับว่าเราจะได้ shiny ลาปาสหรือเปล่านะครับ เขาน่าจะปล่อยอยู่นะตียิมนะครับผมเอาละครับมาดูครับว่าผมจะมี shiny ลาปาสอีกสักตัวไหมนะ อ่านะครับ ไอ ดี หลักก็ไม่รู้ว่ามีกันอยู่กี่ตัวแล้วนะครับน่าจะมีสักตัวหรือเปล่าไม่รู้นะครับหรือว่าไปอยู่ ไอ ดี อื่นไม่รู้นะครับสิบสามบอลนะครับในการตีคนเดียวมาครับโอ้โหเป็นลาปาสตัวสีน้ำเงินธรรมดาครับ หนึ่งสี่ห้าสี่ครับผม ก็รับสับปะรดไปครับลาปาสนะครับผม แหมโอ้โยนไม่ถึงครับ โค้งไม่พอนะ เอาละครับโอ้ยนึกว่าจะจับได้ในบอลแรกนะโอ้ยังครับยังลาปาสยังไม่ยอมครับอือหือ จะเอา candy นะครับเรื่องของเรื่องนะ <laughs> ยังไม่ได้ครับลาปาสไม่ใช่ตัวที่จับง่ายนะจริงๆแล้วนะครับ โอ้โหหาวรอโอ้โหบอลวืดเลยครับ เจอหลอกหาวไปหนึ่งที เอาละครับ ได้สุดยอดครับรอบนี้ มาครับมา มาแล้วครับมาแล้วครับ ไม่มาครับ โอ้โหทำไมดุอย่างนี้ครับ อือหือโยนเลยแล้วกัน อืมได้เยี่ยมครับ อือหือมาครับต้องมาแล้วมือนี้ มือนี้ต้องมาแล้วครับ มาเรียบร้อยครับลาปาสครับ โอ้โหหนึ่งสี่ห้าสี่ตัวนี้ โอ้โหสองดาวไปเลยครับผม <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับได้ candy ก็คุ้มแล้วนะเอาละครับ แล้วก็วนกลับไปหาไคริวต่อครับ โอ้โห มาดูสิครับว่าไคริวตัวนี้เนี่ยนะครับ จะอึดถึกทนหรือเปล่า ได้บัตรฟรีมาอีกหนึ่งใบซัดต่อเลยแล้วกันครับ ขออนุญาตต่อเนื่องในคลิปวิดีโอนี้ไปเลยนะครับผม เดี๋ยวผมย่อไปที่ สิบ วินาที เก้าแปดเจ็ดหก กันไปดีกว่านะครับ อีก หนึ่งร้อยสิบสอง วินู่นนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตย่อเลยนะครับเอาละครับ แต่ว่าก่อนที่จะย่อนะครับ ไปดูเซตนี้ก่อนครับ มีโทโดเซลูกานะครับ ผมก็เจ้าแมวน้ำนะ สิงโตทะเลนั่นเองนะครับ แล้วก็มีหอยนะครับนะรอบนี้ครับ ได้หอยม่วงมาสามตัวครับ แล้วก็มีลาปาสมาอีกหนึ่งตัวครับ ที่ ซี พี ค่อนข้างจะสูงเลยครับ สองพัน อัพทั้งนั้นเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าไคริวรอบนี้เนี่ยจะจบลงในกี่วินาทีครับ เพราะว่ารอบที่แล้วเหลือ สามสิบ วินาทีนะครับ มาดูกันเอาละครับ รอบนี้น้ำแข็งทั้งเซตครับ เจ้าไคริวตัวนี้น่าจะมาใน skill มังกรทั้งท่าตีเร็วแล้วก็ท่าชาร์จเลยนะครับ มาดูกันครับว่าจะรอดหรือเปล่านะ ขอไปอีกครั้งหนึ่งหากมีเสียงกดที่หน้าจอนะครับ ผมวันนี้บันทึกให้สดๆเลยนะครับ มาดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเจอ skill น้ำแข็งของเจ้าโทโดเซลูกานะครับ ผมจะเป็นอย่างไรนะ โอ้โหตีค่อนข้างจะลงยากเหมือนกันนะ ผมว่า แต่โอเคครับที่จัดเข้าไปก็ใช้ได้เลยครับ ผมเลือดลดลงแบบรัวๆเหมือนกันครับ โอ้โหแต่ว่า <laughs> เจอไคริวสาดเข้ามานี่เกือบหมดหลอดเหมือนกันครับโอ้ยแรงนะครับนี่ น่าจะเป็น โอ้เรียบร้อยครับ เจอไปสองวาครับ เหมือนจะเป็นไอ้นี่เฉยเลยครับผมเออเหมือนจะเป็น Twister นะครับ เหมือนจะเป็นท่า Twister ครับ เจ้าไคริวตัวนี้ครับ โอ้ไม่ใช่ skill มังกรทั้งหมดนะครับ นี่ครับผม อ๋อใช้หิมะถล่มเอ้ยบ้าเหรอ เราสิใช้หิมะถล่มครับ ไคริวใช้อะไรมาไม่รู้ครับ แต่ว่าลาปาครับ เจอไคริวครับรอบนี้อึดครับผมอึดครับ มาครับ อือหือไคไคริวน่าจะใช้เป็น Twister ครับผม มีด้วยเหรอครับไคริวทวิวอ่าทวิวไคริวไคริว skill Twister นะครับเนี่ยครับใช้ท่าลมพายุนะเป็นน่าจะเป็นทวิตเตอร์นั่นแหละครับผม โอ้โหตายไปสองแล้วครับผม หอยนะครับผมตายไปหนึ่งครับแมวน้ำหนึ่งลาพาสหนึ่งโอ้ตายไปสามแล้วครับตัวที่สี่ครับตอนนี้ เหลืออีกแปดสิบสี่วินาทีครับโอ้ยแล้วก็โดนซัดรัวๆเลยครับไคริวปล่อยทวิตเตอร์นี่ค่อนข้างจะรัวมากเลยครับผม อืมเหลือเจ็ดสิบห้าวิแล้วครับรอบที่แล้วเนี่ยนะครับเราซัดเข้าไปเหลือสามสิบวิครับรอบนี้ ไม่น่าจะต่างกันเท่าไหร่ครับเผลอๆอาจจะโดนรีจอยด้วยครับรอบที่แล้วมีเจ้า อ่าโซไซดอนช่วยนะครับผมทำให้อึดหน่อยนะแต่ว่ารอบนี้ไม่มีครับผมเพียวๆเลยครับเจอแต่ธาตุน้ำแข็งซึ่งบางมากๆครับตอนนี้ <laughs> ไปอีกหนึ่งครับ โอ้โหเอาละครับแล้วยังเหลืออีกตัวหนึ่งครับ โทโดเซลูกานั่นเองครับของเรานะครับมาดูครับว่าจะจบที่เท่าไหร่ครับไม่น่าจะ ต่างกับคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณสามสิบวิเหมือนกันครับรอบนี้ แต่ปัญหาก็คือจะโดนรีจอยหรือเปล่าครับถ้าโดนรีจอยนี่อาจจะกดไม่ทันนะ <laughs> เรียบร้อยครับโอ้ยซัดเข้าไปห้าตัวครึ่งครับเกือบจะหกตัวอยู่แล้วครับ <laughs> เวลาประมาณเดิมเลยครับประมาณสามสิบวินาทีเลยครับเพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าจะใช้โดไซดอนหรือว่า เจ้าตัวน้ำแข็งทั้งหลายแหล่นะครับน้ำแข็งหรือว่าหินนะก็พอๆกันนะผมว่าแต่ด้วยความอึดของโดไซดอนเนี่ยนะครับ ที่ก็อยู่ได้หลายตัวกว่านะครับยืนได้ยืนได้นานกว่านะอ่านะครับผมอ่ะมาดูกันครับว่าจะมี shiny ไคริวหรือเปล่านะครับในร่างสามนะเป็นไปได้ไหมไม่รู้เหมือนกันนะครับผมมาดูกัน ไม่มีครับ สองพัน หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ครับเก็บ candy ไปครับเหมือนเดิมครับแมวฟับ เจ้าไคริวครับวันนี้โอ้โหมีดวงอาทิตย์ขึ้นให้เราเห็นด้วยครับกราฟิกด้านหลังครับจับได้ในบอลเดียวครับผมสบายมากครับแล้วก็รับไปครับ ยี่สิบ candy กับ สอง เอ็กซ์ แอล Candy นะครับผมเจ้าไคริวตัวนี้นะครับผมบัตรฟรีวันนี้ผมใช้ครบแล้วนะครับบัตรค้างเมื่อวานหนึ่งใบแล้วก็บัตร อ่าที่มีวันนี้อีกหนึ่งใบนะครับเรียบร้อยแล้วหมุนเสาไม่ได้แล้วนะครับไม่มีแล้วนะครับแต่ถ้ามีตัวมาเกิดนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนรับชมเหมือนกันนะครับผมก็น่าจะเป็น ตัวที่มาเกิดก็น่าจะต้องใช้บัตรที่เป็นบัตรสีเขียวแล้วนะครับผม อ่านะครับเพราะว่าบัตรเขียวผมน่าจะเหลือเยอะอยู่นะครับนี่ครับเหลืออยู่อีกสิบหกใบนะครับผม ก็ส่วนบัตรสีฟ้าหมดแล้วครับบัตรสีส้มใช้ไปหมดเกลี้ยงเลยนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับหนึ่งหนึ่งกับลาปาสยังได้อยู่ครับสบายด้วยนะครับเหมือนจะตายเร็วกว่าไคริวอีกนะ <laughs> เมื่อกี้นี้นะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับขอลาไปก่อนกับเจ้าลาปาสตัวนี้นะครับเผื่อใครนะครับอยากจะไปตีหา shiny นะก็จัดไปเลยนะครับผมสวัสดีครับ